ไง
ฉันรู้จักนายไหมเดี๋ยวนายใช่ไอ้ดาวบ้าๆที่ซ่อนตัวอยู่แถบดาวเคราะห์น้อยหรือเปล่า
อะไรไม่ฉันไม่ใช่ดาวเคราะห์ฉัน titan ดวงจันทร์ของดาวเสาร์
นายเป็นดวงจันทร์เหรอฮะไม่จริงนะ
ทำไมนายว่างั้นล่ะ
นายดูตัวใหญ่เกินไปที่จะเป็นดวงจันทร์ที่จะบอกคือนายตัวใหญ่กว่าพลูโตซะอีกเผลอๆนายอาจจะตัวใหญ่กว่าดาวพุธด้วย
ฉันไม่เคยรู้เลยคือว่านาย
เดี๋ยวนะนั่นฉันบรรยากาศเหรอโอ้ฉันอยากมีบ้างจังเลยอะ
เฮ้ยเออนายช่วย
ใช่โทษทีมากไปนะ แล้วนายมานี่ทำไมอะ
ฉันแค่อยากเจอกับนายนายคือดวงจันทร์ของโลกนี่
เข้าใจแล้วนายสนใจโลกใช่ไหมอะ
ใครล่ะที่จะไม่สนเขามีคุณสมบัติที่เอื้ออำนวยต่อสิ่งมีชีวิตเขามีน้ำเป็นของเหลวด้วย
ใช่เขาไม่เหมือนใครแต่พวกเราก็ดีในแบบของเราฉันเชื่อว่าพวกเราทุกคน
นายช่วยแนะนำฉันให้โลกได้ไหมนะ
แล้วดาวเสาร์จะไม่สังเกตว่านายหายไปเหรอ
ดาวเสาร์มีดวงจันทร์ตั้งแปดสิบสามดวงกว่าเขาจะรู้ก็สักพักเลย
อืมถ้างั้นก็ได้จะช่วยเท่าที่ทำได้แล้วกัน
ขอบใจให้นายคือที่หนึ่งเลยแล้วติดต่อมานะ
นี่เขาเป็นดวงจันทร์จริงดิ
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร